ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็รีวิวอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะคะ ยังไงก็มาพูดถึงรีวิวนี้กันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วรีวิวนี้เรียกว่าเป็นรีวิวแนะนำดีกว่านะคะ เพราะว่าดิฟใช้งานจริงมาเอ่อระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่ดิฟหยิบมาแนะนำรีวิวในวันนี้นะคะ ซึ่งไอเทมที่ดิฟพูดถึงก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นแปะความร้อนนั่นเองค่ะ หรือว่าแผ่นแปะแก้ปวดนะคะ ตัวที่ดิฟเคยใช้มาตลอดระยะเวลา สาม ปีนะคะ เพื่อนๆ ดิฟใช้ตั้งแต่ปีประมาณปี หกสองอ่ะเพื่อนๆ คือน่าจะใช้ก่อนหน้านั้นมาแล้วด้วยช่วงหนึ่งนะคะ แล้วดิฟก็เพิ่งมาแบบเขียนรีวิว เริ่มทำรีวิว เริ่มทำช่อง YouTube อะไรประมาณเนี้ย อ่า ก็เลยก็เลยแบบ ได้ได้รีวิวคร่าวๆไปบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยมาทำเป็นวิดีโอเนาะ ซึ่งเคยเขียนรีวิวไว้ใน ไอ จี นะคะสำหรับเจ้าตัว April นะคะ ตัวเนี้ยเป็นแผ่นแปะความร้อน ซึ่งเดี๋ยวดิฟจะขึ้นแบบ insert ดิฟเคยเขียนรีวิวไว้ใน ไอ จี ให้ได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าอ่าดิฟใช้ตัวเนี้ยมายาวนานจริงๆ แต่ทำไมดิฟถึงหยิบตัวใหม่ตัวนี้ที่ดิฟจะพูดถึงวันนี้มารีวิวให้ได้ดูกันนะคะ เนื่องจากว่าไอตัวเนี้ยดิฟหาซื้อไม่ได้แล้วทุกคน แล้วก็แม่ค้าที่ดิฟซื้อจากเขาเนี่ยเขาไม่ได้นำเข้าเอามาขายแล้วนะคะ แล้วดิฟก็หาร้านค้าอื่นไม่ได้เลยที่เป็นแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้แบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันเหลือแผ่นสุดท้ายที่ดิฟแบบปวดท้องมากจริงๆแล้วดิฟก็ไม่รู้จะทำยังไงคืออยากเก็บไว้ให้ได้ดูว่าอ่ะดิฟใช้จริงๆนะแล้วดิฟก็เคยเขียนรีวิวไว้จริงๆอะไรเงี้ยดิฟใช้เองจริงๆนะคะ ก็รีวิวจากการใช้งานจริงๆด้วย ซึ่งตัวเนี้ยดีมากๆนะคะ แต่ว่าราคาจะสูงกว่าตัวที่ดิฟหยิบมาแนะนำวันนี้ประมาณนึงเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวที่ดิฟกำลังจะหยิบมาแนะนำวันนี้ให้ได้ดูกันดีกว่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตัวซองด้านนอกของเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Lemon Blair นะคะ ซองเขาค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้จะเขียนกำกับไว้เลยว่าหนึ่งซองมีสิบชิ้นนะคะ ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนไว้ประมาณว่าอุณหภูมิสูงสุดของเขานะคะ อยู่ที่ หกสิบสาม องศานะคะ แล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง องศานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะ ว่าหลีกเลี่ยงการเผาไหม้นะคะ หรือว่าเอ่อให้เก็บไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ แล้วก็ห้ามสัมผัสผิวโดยตรงนั่นเองค่ะ ในส่วนของซองด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับชื่อสินค้านะคะ ขนาดของสินค้านะคะ แล้วก็จะบอกว่าเออเป็นถ่านกำมะถันนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งานหรือว่าการเก็บรักษานะคะ อายุการใช้งานของเขานะคะอยู่ที่ สาม ปีนะแล้วก็ในส่วนของมุมนี้นะคะ จะเป็นฟังก์ชันสินค้านะคะ ก็คือเกี่ยวกับว่าให้ความอบอุ่นชั่วคราวนะคะ ในอากาศที่เย็นนะ แล้วก็สามารถใช้กลางแจ้งได้นะคะ เวลาเราแบบไปเดินทางขึ้นภูเขาต่างๆ หรือว่าทริปหน้าหนาวกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นที่ท้องที่ไหล่ที่หลังต่างๆนะคะในส่วนของด้านล่างสีแดงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อแนะนำการใช้งานนะคะ โดยทั่วไปก็จะบอกประมาณว่าห้ามติดลงบนผิวหนังนะคะ หลีกเลี่ยงการติดแผ่นให้ความร้อนเวลาแบบที่จุดเดิมเป็นนานๆนะคะ ห้ามใช้ผ้าห่มไฟฟ้านะคะ หรือว่าอุปกรณ์ให้ความร้อนอื่นขณะที่ ติดแผ่นความร้อนอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยนะคะที่เป็นเบาหวานหรือว่าผู้ที่มีการไหลเวียนเลือดผิดปกติอะไรเงี้ยผู้ที่มีผิวหนังแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับภายนอกเท่านั้นนะคะ ห้ามรับประทานห้ามแกะหรือฉีกถุงแผ่นความร้อนออกมาแบบว่าทิ้งไว้เล่นๆนะคะ ก็ข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ดิฟพอจะเอาไป translator ให้ได้นะคะ ว่าแบบอ่าโดยคร่าวๆโดยประมาณนะ ก็จะมีบาร์โค้ดมีเอ่อเลขจดแจ้งนะคะ มีเว็บสั่งซื้อต่างๆเนาะก็เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะคะ ว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไงบ้างค่ะ ซองของเขาจะเป็นถุงซิปนะคะเพื่อนๆ สามารถดึงออกหนึ่งแผ่นมาใช้แล้วก็เก็บเข้าไปได้นะคะ อันนี้เป็นซองใหม่เลยนะคะ คือที่ดิฟแบบยังไม่เคยใช้เลยก็มาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าเออหน้าตาเขาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสิบแผ่นอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งทั้งสิบแผ่นนี้ก็หน้าตาไม่ซ้ำกันเลยโอเค ตัวนี้จะหน้าตาเหมือนหน้าซองนะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเขียว อ่า อันนี้สีม่วงนะคะ ลักษณะของแผ่นด้านในนะคะ จะเป็นซองประมาณนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดเหมือนด้านหลังซองใหญ่ด้านนอกเลยเนาะ สามารถเอ่อพกแบบแผ่นเดียวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบเราไปเที่ยวหรือออกไปข้างนอกก็คือสะดวกนะคะ สามารถพกแผ่นเดียวได้เลย เดี๋ยวเรามาลองฉีกข้างในกันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยลดปวดประจำเดือนนะคะ เพื่อนๆ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากออกกำลังกายต่างๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปแปะใช้ในจุดที่รู้สึกว่าต้องการความอบอุ่น หรือว่าต้องการจะแบบแก้ปวดเอ่อเพื่อให้แบบความร้อนจากเจ้าตัวเนี้ยนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆได้เนาะ ซึ่งการใช้งานนะคะก็คือง่ายมากเลยลอกสติกเกอร์แล้วก็แปะแทนถุงน้ำร้อนได้เลยนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด องศานะคะ แล้วก็ร้อนได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิโดยรอบตัวของเราด้วยนะคะ ว่าแบบเออจะมีอุณหภูมิขนาดไหนประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะก่อนจะใช้นะคะ ก่อนที่เราจะแปะลงไปนะ หลังจากฉีกซองเรียบร้อยนะคะ ให้เขย่าแผ่นร้อนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผงเหล็กด้านในทำปฏิกิริยานะคะ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ด้านหลังออก แล้วก็แปะลงบริเวณที่ต้องการ แต่ย้ำนะคะว่าแต่ห้ามแปะลงบนผิวหนังโดยตรง เช่นถ้าปวดท้องประจำเดือนเนี่ยให้แปะด้านนอกกางเกงชั้นในนะคะ ห้ามแปะโดนที่หนังนะ ก็รอประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ผงเหล็กและผงคาร์บอนนะคะ จะเริ่มทำปฏิกิริยากับอากาศ จนทำให้เราได้รู้สึกถึงความร้อนนะคะ ที่ทำให้อุ่นท้องหรือว่าอุ่นบริเวณหลังหรือบริเวณต่างๆ ที่เราต้องการแปะลงไปนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็วิธีการแปะต่างๆ ให้ได้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าการแปะใช้จริงของดิฟค่อนข้างจะเรียวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่ได้แบบมีอะไรให้ได้ดูแบบขนาดนั้นเนาะเพราะว่าดิฟเอ่อถ่ายไว้ตอนที่เป็นประจำเดือนจริง ๆนะคะ ก็คือใช้จริง ๆ แล้วก็ ถ่ายเก็บ footage มาไว้ให้ได้ดูจริงๆว่าอาดิฟใช้งานจริงแบบนั้นนะคะแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อนๆอย่าแปะลงไปในบริเวณที่เป็นเนื้อหรือว่าผิวหนังของเรานะคะอย่าอย่าแปะลงบนผิวหนังจริงๆของเราเพราะว่าเขามีอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนคือร้อนเลยอ่ะดิฟใช้วันนั้นดิฟรู้สึกว่าร้อนกว่าตัวตัวเนี้ยที่ดิฟเคยใช้อีกนะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอากาศหรือเปล่าหรือว่าอุณหภูมิร่างกายของเราหรือเปล่าในช่วงที่เป็นประจำเดือนนะคะก็รู้สึกว่าร้อนร้อนแบบร้อนเลยอะร้อนจนแบบว่าถ้าเป็นวันที่รู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วห่มผ้าแบบหนาๆก็คือจะร้อนจนแบบน่าจะต้องถอดออกเลยนะคะแต่ว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราในช่วงที่เป็นประจำเดือนเราต้องการความอบอุ่นอยู่แล้วนะคะดิบก็เลยรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างเหมาะนะคะเพราะว่าได้ความร้อนที่ค่อนข้างดี ในส่วนของเรื่องการแปะ ในจุดที่ปวดเมื่อยหรือว่าบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆเนี่ยดิบยังไม่เคยลองนะคะจุดประสงค์หลักที่ดิบซื้อมาใช้ซื้อเจ้าตัวเนี้ยมาใช้แทนเจ้าตัวเดิมอ่ะเพราะว่าดิบเป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากๆนะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องใช้จริงๆแล้วก็ไม่สะดวกที่จะ เอ่อไปกรอกน้ำร้อนหรือว่ากรอกน้ำเพื่อที่จะเอามาใส่ถุงน้ำร้อนชาร์จแบตต่างๆนี่รู้สึกว่ามันไม่สะดวกสำหรับในวันที่เรารู้สึกว่าฉันปวดท้องมากอะแล้วฉันไม่รู้จะแบบลุกจากเก้าอี้ลุกจากที่นอนเพื่อที่จะไปทำอย่างนั้นทำไมแค่ขยับตัวนิดนึงอะวางไว้ใกล้ๆตัวแล้วก็ลอกแล้วก็แปะแล้วก็ได้ความอุ่นเลยภายใน สามถึงห้า นาทีเนี่ยดิรู้สึกว่าค่อนข้างสะดวกมากๆนะคะยังไงก็อันเนี้ยดิบเอามาแนะนำเนาะอันดิบซื้อมา ตุนถึงกับสองห่อเลยนะคะก็คือยี่สิบแผ่นถ้าคร่าวๆบางทีดิบก็ใช้ประมาณเดือนละประมาณสองแผ่นนะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงเหมือนวันแรกๆที่ปวดมากๆแล้วดิบถึงจะหยิบมาใช้เนาะโอเคดิบต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้ที่ดิบเอามาแนะนำรีวิวให้ได้ดูกันนะคะอาจจะเออไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นะที่เพื่อนๆจะไปซื้อตามนะคะดิบแค่หยิบมารีวิวแนะนำให้ได้ดูกันว่าเป็น item ที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ควรมีติดบ้านเหมือนยาสามัญประจำบ้านสำหรับสาวๆนะคะเพราะว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่เราเอาไว้ take care ดูแลตัวเองในช่วงที่เป็นวันนั้นของเดือนเนาะไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบรนด์อื่นราคาที่ถูกกว่าหรือว่าแพ็กเกจที่น่ารักกว่าแล้วก็ถูกใจเพื่อนๆในการซื้อนะคะในส่วนของราคานะคะจำดิจำเป็นจะต้องเปิดแบบเปิดดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดิบไม่มั่นใจว่าเอ่อราคาที่ประเทศไทยขายเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ดิบซื้อมาในราคาสวีเดนนะคะเขาก็จะขายในราคาสวีเดนเนาะซึ่งซื้อแบบ pre-order นะคะแอปส้มเนี่ยขายอยู่ที่แผ่นละห้าบาทนะคะอาจจะมีหน้าร้านบางหน้าร้านที่ขายแยกนะคะแบบขายแยกเป็นแผ่นหรือว่าหน้าร้านบางหน้าร้านก็จะไม่ได้ขายแยกเป็นแผ่นนะคะจะขายเป็นห่อแพ็กเกจใหญ่แบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไป search ดูนะคะว่าแผ่นแปะแก้ปวดนะคะซึ่งมัน อาจจะไม่ได้โดยตรงที่จะเอามาแก้ปวดท้องประจำเดือนหรอกแต่ว่าบางคนเขาอาจจะไปแบบปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดนู่นปวดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอรีวิวแนะนำคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ดิฟด้วยนะคะหากถูกใจคลิปวิดีโอนี้ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้ดิฟเอาอะไรมาแนะนำหรือว่ารีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ